สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaiplaystore ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บที่รีวิวแอปโดยเฉพาะนะคะสำหรับวันนี้มารีวิวนี้เลย Galaxy Gift สำหรับคนที่ใช้มือถือ Samsung นะคะ Galaxy ซึ่งวันนี้เราเอาเครื่อง Galaxy เอส ทู มารีวิวกัน ส่วน Galaxy Gift แอปนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะสำหรับแอป Galaxy Gift นะคะ จะรองรับได้ตั้งแต่ สองจุดสอง ขึ้นไปสำหรับ Android ความพิเศษของแอปตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งตัวส่วนลดต่างๆนะคะ จะเป็นการแจ้งข่าวสารสำหรับผู้ที่ใช้ Samsung Galaxy โดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแอปนี้เขามีอะไรให้เราได้ส่วนลดกันบ้าง เปิดเข้ามาในหน้าแอปแรกนะคะ ก็จะเป็นหมวดเมนูต่างๆ เป็นข่าวสารโปรโมชั่น ร้านอาหารนะคะ ของหวานความงามเพลงความบันเทิง แล้วก็เป็นส่วนของโปรโมชั่นทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าข่าวสารกัน ข่าวสารและโปรโมชั่นเขาก็จะแจ้งนะคะ ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นหรือข่าวอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเป็นโปรโมชั่นรับฟรีแพ็กเกจดูบอลนะคะ ส่วนร้านอาหารก็จะเป็นการแจ้ง voucher ต่างๆนะคะ ของหวานก็ยังสามารถไปรับฟรีของหวานต่างๆที่ร่วมรายการกันได้นะคะ วิธีการง่ายๆเพียงแค่ลงทะเบียนในเครื่องของ Samsung Galaxy เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถรับสิทธิ์ได้ เงื่อนไขการรับสิทธิ์ของเขาเนี่ย ก็คือกดรับไปแล้วเนี่ย สิทธิ์นี้จะมีเวลาการใช้งานเนี่ยเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น หลังจากกดนะคะ พอกดปุ่มรับสิทธิ์ไปจะเป็นรหัส เราก็ไปแจ้งหน้าร้านได้เลย ก็จะได้รับสิทธิ์นั้นๆ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอกดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการแจ้งว่าคุณจะใช้สิทธิ์ต่อไปได้อีกเมื่อไหร่นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ใน Play Store ของ Google นะคะสำหรับ Galaxy Gift ตัวนี้ ซึ่งเป็นแอปที่ดีนะคะ ถ้ามีทุกยี่ห้อของโมบายก็จะเป็นผลดีกับคนที่ใช้นะคะ ยังไงชาวสาวก Galaxy ของ Samsung ก็ไม่น่าพลาดกับแอปนี้นะคะ อย่างไรแล้ว Play Store ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในแอปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ